ต่อไปเป็นของ
จัดหางานค่ะ
สำนักงานจัดหางานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
สำหรับคนพิการนะคะที่สนใจเรื่องการมีงานทำตามมาตรา 35 นะคะ ก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะโจ๊ก
ต่อไปนะครับจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับปรึกษาด้านกฎหมายนะครับใครที่มีความสงสัยมีข้อสงสัยต่างๆสามารถติดต่อสอบถามสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ต่อไปนะคะเป็นบูธขององค์กรคนพิการค่ะจากพี่อ้อมนะคะผู้ปกครองชมรมออทิสติกค่ะวันนี้ก็มี
ครับก็จะมีเรื่องของน้ำสมุนไพรสาธิตทำไม้กวาดนะครับและสานตะกร้า
เป็นอาชีพใช่เป็นอาชีพของน้องๆนะคะ ค่ะแล้วก็
อันนี้เรื่องของเดี๋ยวขอดูโพยตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสมาคมพิการแห่ง สะพานกระต่ายนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับออกไปแล้วนะครับ
จะมีของ
ก็
เป็นบูธของศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะวันนี้มาสอนทำลูกประคบค่ะลูกประคบแล้วก็น้องๆจากชมรมสติปัญญาจังหวัดกำแพงเพชรนะคะวันนี้ก็จะมีการสอนทำหูหิ้วกาแฟ
ครับ ลูกประคบนะครับ
ไปได้เลยนะคะใครสนใจเนาะอยากมีอาชีพเป็นอาชีพมีรายได้ได้
มีร้านไอศครีมด้วยนะครับร้านไอศครีมจากคุณบรรยงนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยร้านไอศครีม
อยู่ด้านหลังค่ะอันนี้
กำลังอยู่พอดีเลยนะครับ
เป็นบูธที่กู้ยืมเงินไปนะคะ
ข้าวเกรียบครับข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบอยู่ด้านหลังเช่นกันค่ะ
ข้าวเกรียบจากคุณชิชนกนะครับข้าวเกรียบนะครับ แล้วก็มีการสาธิตการทำพวงมาลัยจากริบบิ้นครับจากคุณบุญยืนบุญบันดาลนะครับ
ค่ะจากวิทยาลัยเทคนิคค่ะวันนี้ก็มาให้บริการเกี่ยวกับการซ่อมกายอุปกรณ์นะคะคนพิการท่านใดนะคะที่อุปกรณ์นะคะ ชำรุดเสียหายก็ติดต่อไปที่วิทยาลัยเทคนิคได้เลยแต่วันนี้เรายกบูธมาที่นี่นะคะก็สามารถไปเยี่ยมชมบูธได้ค่ะ
วันนี้มีบริการตัดผมนะครับจากวิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชรด้วยนะครับ ใครผมยาวนะครับสามารถใช้บริการในวันนี้ออกกำลังตัดกันอยู่เลยใช่ไหมครับด้านมุมซ้ายมือนะครับ กำลังตัดผมกันอยู่เลย
เดี๋ยวยังไงไม่รบกวนแล้วเนาะ
นอกจากนี้ครับจะเป็น
พอดีคุณสุกิจที่เป็นวิทยากรนะคะ
มีการสาธิตการใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายแบบภูมิปัญญาชาวบ้านครับจาก
ค่ะเขามาด้วย ก็เลยว่าเดี๋ยวให้
ใช่ค่ะ
กลุ่มส่งเสริมสุขภาพ
วิทยากรเขานั่งคู่กับท่านรองแล้วกันนะคะ
ทางกายตำบลนครชุมนะครับ
ค่ะ แล้วคุณพานุวัฒน์ก็เป็นตัวแทนรวมทั้งหมด
ค่ะก็เป็นการจัดบูธโดยผู้ช่วยคนพิการของเราค่ะผู้ช่วยคนพิการที่ดูแลคนพิการของเรานะคะ
ค่ะพอดีมีอนุกรรมการมาหลายท่านด้วยอะค่ะ นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะค่ะ
เยี่ยมชมได้เลยนะคะด้านหลังนะคะ
ค่ะขอบคุณที่ ค่ะ
ครับ
มีของแจกนะคะในแต่ละบูธก็เตรียมไว้เลยนะคะด้านหลัง
แล้วก็ในส่วนของชมรมเอื้ออาทรคนพิการสากลกำแพงเพชรครับสาธิตการสานตะกร้าพลาสติกนะครับเป็นโชว์ตะกร้าให้ดูด้วยนะครับสามารถสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับในชุมชนได้นะครับ
ด้านหลังนะคะด้านหลังมีการเรียกลูกค้ากันแล้วนะคะท่าน
มี ไม้เท้าด้วยโชว์ไม้เท้าขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับ
นะคะจะ คุณไพบูลย์นะคะ วันนี้มีสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์สัญลักษณ์คนพิการ แล้วก็ไม้เท้านะคะ มาบริจาคสำหรับคนพิการทางการเคลื่อนไหวนะคะ ก็ขอรับได้เลยที่คุณลุงไพบูลย์นะคะ
ลุงอ้วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลุงอ้วนค่ะ
ลุงอ้วนลุงอ้วน แต่ตัวจริงไม่อ้วนนะครับลุงอ้วน
ตัวจริงใจดีค่ะ ตัวจริงใจดี ค่ะ ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคนพิการที่อยากมีงานทำนะคะ ก็ติดต่อที่บูธจัดหางานได้เลยนะคะ มาตรา 35 นะคะ
มีเจ้าหน้าที่บริการน้องเบ้นนะครับหน้าตาหล่อๆนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามหางานได้เลยนะครับ
อันนี้ส่วนตัว ค่ะเน้นย้ำอีกทีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเก็บคูปอง
มีคูปองให้ด้วยนะครับ ไหนโชว์คูปองหน่อยครับใครได้รับคูปองมาแล้วครับคูปอง
ยกขึ้นโชว์หน่อยค่ะคูปอง
คูปองอยู่ไหนคูปองอยู่ไหนยังอยู่ไหมครับคูปองยังอยู่ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลย ถึงแม้ว่าจะจำเบอร์ได้นะคะ ต้นขั้วอยู่กับเราก็จริงแต่
และที่สำคัญคูปองสีชมพูนะครับจะเป็นต้นขั้วสำคัญในการจับรางวัลนะครับหมายเลขและชื่อเขียนให้เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะจับรางวัลจากคูปองสีชมพูนะครับเพื่อมอบรางวัลของด้านหลังตรงนี้ให้กับท่าน ที่มีคูปองนะครับ
ขอใช้คำนี้ได้ไหมคะ ไม่มีคูปองไม่มีสิทธิ์
โอ้แน่นอนเลยไม่มีหลักฐานนะครับ
ใช่ค่ะทุกอย่างต้องแสดงด้วยหลักฐาน
เดี๋ยวติดต่ องงานยุติธรรมได้เลยด้านกฎหมาย
ได้ค่ะ ก็คือต้องใช้ยืนยันนะคะสำหรับ คูปองนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีการมายืนยันเราก็ขออนุญาตนะคะ ให้ผู้โชคดีในลำดับถัดไป
โอเคนะครับคูปองอยู่ในมือทุกท่านนะครับห้ามทำหายนะครับเก็บให้ดีนะครับนะ
สำหรับคนพิการนะคะที่เคลื่อนไหวไม่สะดวกนะคะ ถ้าจะไปจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ คอยดูแลนะคะ ว่าจะเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมเชี่ยวชาญด้านคนพิการนะคะ ก็จะคอยดูแลพี่ๆนะคะ ก็คือเรียกเจ้าหน้าที่ได้เลย เจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแลประจำตามจุดอยู่แล้วนะคะ ห้องน้ำค่ะพี่โจ๊กห้องน้ำอยู่ด้านไหนคะ
จะใช้หรือยัง
อยู่ด้านหลัง
พอดียังรับคนพิการไม่พอหนูขอยืมก่อนได้ไหม
ด้านหลังห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ
ค่ะ มีทางลาดสะดวกนะคะมีห้องน้ำสำหรับคนพิการ
ถ้าเขาลงทะเบียนอะไรเสร็จเดี๋ยวหนูเอาไปให้
เดินเข้าไปด้านหลังได้เลยค่ะ
เดี๋ยวน้องเนมาให้ลงแต่หนูขอยืมรับคนพิการแป๊บนึงพอดีรถโยกไม่พอเลย เดี๋ยวเอามาพอเสร็จแล้วเอามาคืนเขานะ
เดี๋ยวผมเอาไปก่อนเนาะ
ขอไปรับแป๊บนึง
โอเคค่ะ สำหรับคนพิการนะคะ ที่นั่งวีลแชร์เนาะ
ขออนุญาตเปลี่ยนนั่งเก้าอี้ได้ไหมครับเดี๋ยวจะได้เอาวีลแชร์ไปบริการที่เขาเพิ่งมาร่วมงานนะครับจะได้พาคนพิการที่ต้องนั่งวีลแชร์ขึ้นมาด้านบนเนื่องจากวีลแชร์ด้านล่างเนี่ยหมดแล้วนะครับขอเปลี่ยนเป็นนั่งเก้าอี้นะครับ
ก็วีลแชร์ของเราก็ได้รับการ สนับสนุนจากโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ ในการมาให้บริการพี่น้องคนพิการวันนี้นะคะ ก็ใช้แล้วนะคะ เมื่อมาถึงที่แล้วก็รบกวนนะคะ เรียกเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะนำกลับไปไว้ที่ตรงจุดลงทะเบียนนะคะ ลำดับถัดไปค่ะพี่โจ๊ก
ครับ ในโอกาสนี้ครับทางวิทยากรที่จะมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ รวมพลังคนพิการเป็นหนึ่งเดียวเพื่อการบรรลุเป้าหมายในการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนนะครับ โดยคุณสุกิจสุภกิจเจริญนะครับวิทยากรภาคเอกชนได้พร้อมแล้วนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับท่านวิทยากรคุณสุกิจสุภกิจเจริญนะครับบรรยายในหัวข้อรวมพลังคนพิการเป็นหนึ่งเดียวเพื่อบรรลุเป้าหมายในการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ